สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นสูตรปักหลัก10ล่างแบบ2ตัว สถิติสูตรนี้เดินมา7งวดติดครับงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่8ที่ผมจะมาคำนวณชมกันสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามอยู่นะครับก็จะมีแนวทางงวดวันที่1มีนาคม2568สำหรับท่านสนใจสูตร10ล่างสูตรนี้มาดูกันครับ ในงวดแรกสูตรนี้ครับคำนวณออกมาได้3กับ8นี่คือเลขเด่น10ล่างที่ทำได้งวดแรกครับออก38นะครับ เลขที่มาหลัก10ล่างเลข3นะครับ งวดต่อมาครับสถิติงวดที่2คำนวณมาได้6กับ1ออก6 1นะครับ6เข้าหลัก10ครับถูกเป็น2งวด ต่อมาครับสถิติงวดที่3ทำให้7กับ2ออก2 1ได้ที่มา10ล่างเลข2ถูกเป็น3งวด ต่อมาครับสถิติงวดที่4ทำให้0กับ5ออก5 1นะครับ ถูกเป็น4งวด ต่อมางวดที่5ครับสูตรนี้ได้7กับ2ออก2 3เลขที่มา10ล่างคือเลข2นะครับ ต่อมา งวดที่6เด่น0กับ5ออก5 1เลขที่มา10ล่างคือเลข5ครับ ต่อมางวดที่7ครับสูตรนี้คำนวณได้0กับ5ออก5 0เลขที่เข้าหลัก10เลข5ครับ ซึ่งสูตรนี้ครับเดินมาต่อเนื่อง7งวดติดในวันนี้ก็จะเป็นงวดที่8ที่ผมจะมาคำนวณให้ชมกันนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะคำนวณให้ดูตั้งแต่งวดแรกที่สูตรนี้เริ่มเดินนะครับ ถ้ามีสนใจสูตรเด่น10ล่างแบบ2ตัวสูตรนี้มาลองคำนวณเทียบดูครับ สูตรนี้วิธีคิด หลักแสนหลักหมื่นหลักพันบนหนึ่งครั้ง10ล้านบนหนึ่งครั้งหลักร้อยครั้งที่1บนหนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่1บนหนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่2บนหนึ่งครั้งหลักสิบครั้งที่3บนหนึ่งครั้งนะครับ ทีนี้ท่านผู้ชมก็มาลองบวกเทียบดูครับ5บวก3เป็น8 8บวกเป็น14 17 18 22 27 33เด่นตัวแรกที่ได้คือเลข3ครับบวกไป5แต้มได้อีกตัวเลข8ออก38ครับ ต่อมาครับสี่งวดที่2มาลองคำนวณเทียบดูครับงวดที่2ในงวดที่ออก6 1 0นี่ได้6กับ1นะครับออก6 1นะครับ วิธีคิดสูตรนี้ครับหลักแสนบนหนึ่งครั้งหลักหมื่นบนหนึ่งครั้งหลักพันบนหนึ่งครั้ง10ล้านบนหนึ่งครั้ง บวกด้วยร้อยหน่วยครั้งที่1หลักหน่วยครั้งที่2บวกหนึ่งครั้งหลัก10ครั้งที่3บวกหนึ่งครั้งนะครับ ที่ท่านผู้ชมก็มาลองบวกดูครับ1บวก8เป็น9 9บวก7เป็น16 19 25 28 36บวกกันแล้วได้6กับ1นี่คือเลขเด่น10ล่างที่ทำได้ในงวดที่2ครับ ผลที่ออกคือ6 1ดิน6กับ1ออก6 1ครับเลขที่มา10ล่างคือเลข6นะถูกเป็น2งวดครับ ต่อมาครับจะเป็นงวดที่3งวดที่3ในงวดนั้นดิน7กับ2ออก2 1ครับ วิธีคิดสูตรนี้ครับหลักแสนบนหนึ่งครั้งหลักหมื่นบนหนึ่งครั้งหลักพันบนหนึ่งครั้ง10ล้านบนหนึ่งครั้งร้อยหน่วยครั้งที่1นะครับหลักหน่วยครั้งที่2บนหนึ่งครั้งหลัก10ครั้งที่3บนหนึ่งครั้ง ทีนี้ท่านผู้ชมก็มาลองบวกเทียบดูครับนำ6บวก6เป็น12 12บวก9เป็น21 27บวก6 3 3 3 9บวก9 48บวก9 5 10บวกกันแล้วได้57ดินตัวแรกได้เลข7บวกมี5แต้มเป็น2ออก2 1ครับ เลขที่มา10แรกในงวดที่3เป็นเลข2นะถูกเป็น3งวดต่อมาจะเป็นงวดที่4งวดที่4ในงวดนั้นสูตรนี้ครับคำนวณออกมาได้0กับ5ออก5 1นะครับ วิธีคิดหลักแสนบวกกัน1ครั้งหลักหมื่นบวก1ครั้งครับหลักพันบวก1ครั้ง10ล้านบวก1ครั้ง หลักร้อยครั้งที่1บวก1ครั้งหลักหน่วยครั้งที่1บวก1ครั้งหลักหน่วยครั้งที่2บวก1ครั้ง หลัก10ครั้งที่3บวกกัน1ครั้งนะครับท่านผู้ชมก็มาลองบวกเทียบดูครับ9บวก7เป็น16บวก2 18บวก2เป็น20 22บวกกันแล้วได้ ตัวแรกได้0บวกไป5แต้มเนาะเด่น0กับ5ครับ ในงวดที่4เลขที่ออกคือ5 1นะครับ งวดถัดมาครับถ้าจะ5 1ออก2 3ในงวดที่ออก2 3สำหรับสูตรนี้ครับคำนวณมาได้7กับ2เด่นที่10แรกครับในงวดนั้นออก2 3นะครับ วิธีคิดครับสำหรับสูตรนี้นำหลักแสนบนหลักหมื่นหลักพันบนหนึ่งครั้ง10ล้านบนหนึ่งครั้ง หลักร้อยครั้งที่1บนหนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่1บนหนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่2บนหนึ่งครั้งหลัก10ครั้งที่3บวกกันหนึ่งครั้งนะครับท่านผู้ชมก็มาลองบวกเทียบดูครับ นี่คือวิธีคิดสูตร10ล่างนะแบบ2ตัวเดินดีครับ นำ7บวก3เป็น10บวก5 15บวก4 19 19บวก6 25 3 3 7บวกกันได้7กับ2งวดที่5นะเลขที่ออกคือ2 3ครับ งวดต่อมาครับจะเป็นงวดที่6งวดนั้นได้0กับ5ครับออก5 1นะครับ วิธีคิดสูตร10ล่างสูตรนี้ครับนำหลักแสนบนหนึ่งครั้งหลักหมื่นบนหนึ่งครั้งหลักพันบนหนึ่งครั้ง10ล้านบนหนึ่งครั้งหลักร้อยครั้งที่1บนหนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่1บวกกันหนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่2บวกกันหนึ่งครั้งบวกด้วยหลัก10ครั้งที่3อีกครั้งนะครับ ท่านผู้ชมก็มาลองบวกเทียบดูครับนำ8บวก7เป็น15บวก2เป็น17 17บวก9 26 27บวก9 36บวก4เป็น40บวกแล้วได้0นะบวกอีก5แต้มได้อีกตัวเลข5เนาะดิ่ง0กับ5ถ้าจะ2 3งวดนั้นออก5 1ครับ สามารถสูตรนี้คำนวณได้0กับ5ดิ่ง10ล่างครับเลขที่มาคือเลข5ถูกเป็น6งวด งวดต่อมาก็จะเป็นงวดที่7สถิติงวดที่7สูตรนี้นะครับคำนวณมาได้0กับ5ผลที่ออกคือ50นะครับท่านผู้ชมก็มาลองคำนวณเทียบดูครับ วิธีคิดสูตร10ล่างสูตรนี้ครับนำหลักแสนบนหนึ่งครั้งหลักหมื่นบวกหนึ่งครั้งหลักพันบวกหนึ่งครั้ง10ล่างบวกหนึ่งครั้งบวกร้อยหน่วยครั้งที่1นะครับหลักหน่วยครั้งที่2บวกหนึ่งครั้งมาบวกหลัก10ครั้งที่3อีกครั้งนะครับ นำ5บวก5เป็น10 10บวก8 18 18บวก5 23บวก2 25 25บวก5เป็น30 38บวก2เป็น40ฉะนั้นตัวแรกที่ให้เลข0น้องผมวิ่ง5แต้ม งวดที่ผ่านมาเด่น0กับ5ออก50นะเป็นสูตรเด่น10แรกที่มาได้ถึง2ตัวเลยครับเลขที่เข้าหลัก10แรกก็เลข5นะครับ แต่งวดนี้ก็จะเป็นงวดที่8นะครับที่ผมจะมาคำนวณไว้ชมกัน วิธีคิดสูตร10ล่างสูตรนี้เนาะนำหลักแสนบวกด้วยหลักหมื่นนะ ไว้หลักพันนะบวกกัน1ครั้งหลักร้อยครั้งที่1บวก1ครั้งหลักหน่วยครั้งที่1บวก1ครั้งหลักหน่วยครั้งที่2บวก1ครั้งครับหลัก10ครั้งที่3บวก1ครั้งถ้าที่สนใจสูตร10ล่างสูตรนี้เนาะแบบ2ตัวมาคำนวณดูครับ10ล่างที่ได้วันนี้จะเป็นเลขอะไรเนาะ อันนี้จะเป็นวิธีคิดนะครับสำหรับ สูตร10ล่างสูตรนี้เดิน2ตัวนะเป็นสูตรเดินดี นะครับ ท่านผู้ชมก็มาลองบวกดูครับนำ8บวก4เป็น12 19บวก2 21 29 3 2 3 7บวกไป5แต้มเป็น2งวดนี้ผลลัพธ์ที่ได้ดิน7กับ2นะครับ ขออภัยครับ วิธีคิดเนาะ บวกด้วยหลักแสนหลักหมื่นหลักพัน10ล่างบวกกัน1ครั้งนะบวกที่10ล่างอีกทีนะครับ ท่านผู้ชมก็มาลองบวกดูครับ8บวก10 12 10 8บวก10 12บวก7 19 19บวก5 24บวก2 26 3 4 3 7บวก5 42เนาะชั้นตัวแรกที่ได้คือเลข2บวกไป5แต้มเป็น7นี่คือผลลัพธ์แรกวันนี้เนาะ นี่คือวิธีคิดสูตร10ล่างนะแบบ2ตัวนะนี่คืองวดใหม่ดิน2กับ7งวดเก่าทำได้0กับ5ท่านผู้ชมก็นำไปใช้ดูนะครับ ในงวดนี้ผลลัพธ์ได้ดินที่2กับ7นะครับ นี่คือแนวทางดิน10ล่างนะแบบ2ตัวครับ ถ้า FC ชอบสูตรนี้แคปหน้าจอกันไว้ครับนี่คือวิธีคิดสูตร10ล่างเนาะ งวดนี้ผลลัพธ์ที่ได้ดินที่2กับ7ครับ นี่คือเลขดิน10ล่างเนาะดิน2กับ7ที่หลัก10ล่างงวดนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ